机械知识。
สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคน วันนี้ครูก็พานักเรียนทุกๆคนมาเรียนรู้วิชาการช่างนอกสถานที่กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำภาคปฏิบัติกันเนี่ย เราจะต้องมาเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยในสายงานช่างก่อนนะครับ
安全。
ความปลอดภัยในสายงานช่างจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะใหญ่ๆนะครับ ลักษณะแรกนะครับก็คือความปลอดภัยในด้านร่างกายของเรา แล้วก็ความปลอดภัยในเครื่องมือช่างนะครับ ความปลอดภัยในร่างกายของเราก็คือเราจะทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายของเราปลอดภัยให้ได้มากที่สุด แล้วก็ความปลอดภัยในเครื่องมือช่างนะครับ นักเรียนทุกๆคนจะต้องทำความรู้จักเครื่องมือช่างให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะไปทำภาคปฏิบัติกัน ซึ่งในวันนี้นะครับ นักเรียนทุกคนก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำภาคปฏิบัติกันเลยครับ เชิญ
实习。
เอาล่ะนักเรียนทุกๆคนเดี๋ยวนักเรียนทุกคนมารวมกันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ นักเรียนทุกคนพอเข้าใจไหมครับที่ไปดูมาเมื่อกี้นี้
เข้าใจค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนี่คือครั้งแรกของเราเป็นอย่างนี้เสมอนะครับ ก่อนที่เราจะเลิกคลาสวันนี้ครูอยากจะมาสอนเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับการดูแลรักษารถของเรา ให้อยู่ในระดับที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับผม
汽车维护和保养。
อันนี้นะครับนักเรียนทุกคนเห็นสีขาวๆใสๆนี้ไหมครับ อันนี้ก็คือน้ำหล่อเย็นนะครับ นักเรียนเราจะต้องคอยดูแลรักษาน้ำหล่อเย็นของเราเนี่ยให้อยู่ในระดับที่สมบูรณ์ไม่มากหรือว่าไม่น้อยจนเกินไปนะครับ
冷却剂。
ส่วนอันนี้นะครับก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ สีเหลืองๆนะครับ มันคือน้ำมันเครื่องนะครับ
机油。
เราต้องคอยตรวจเช็คไม่มากหรือว่าไม่น้อยจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะมีขีดบอกนะครับผมส่วนอีกอันนึงนะครับ อันนี้นะครับก็คือแบตเตอรี่นะครับผมเราต้องคอยตรวจเช็คสภาพแบตเตอรี่เพื่อให้รถของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ความปลอดภัยด้วยเนาะโอเค
电池。
ส่วนอันสุดท้ายนี้นะครับนั่นคือน้ำที่ใช้สำหรับปัดน้ำฝนนะครับ เราต้องคอยเติมน้ำแล้วก็หมั่นดูน้ำด้วยนะครับว่าไม่ให้มันน้อย หรือว่ามันมากจนเกินไป หรือว่าให้พอดีกับขีดตรงนี้นะครับ นักเรียนเห็นใช่ไหมครับโอเค ให้พอดีกับขีดตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะใช้งานที่ปัดน้ำฝนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม
玻璃水箱。
雨刮器。
อ่ะนักเรียนทุกคนเข้าใจใช่ไหมครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนสามารถยกมือถามครูได้เลยนะครับ
เข้าใจ เข้าใจค่ะ
โอเคถ้านักเรียนทุกคนเข้าใจแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เลิกขาดได้ครับ
谢谢老师。